สวัสดีครับวันนี้ผมพามาเที่ยวที่เซ็นทรัลเชียงรายนะครับ แต่วันนี้จะไม่พาไปดูข้างในนะครับ จะดูน้ำตกครับจะ พามาดูน้ำตกที่ เซ็นทรัลเชียงรายครับไปดูครับว่าเป็นยังไงครับน้ำตกเซ็นทรัลเชียงราย นี่ครับคือน้ำตกครับ น้ำตกที่ด้านหน้าเซ็นทรัลเชียงรายนะครับโอ้โหหลายชั้นมากเลย อันนี้เหมือนรังนกนะครับอะไรผมไม่รู้เป็นอะไรนะเนี่ยหน้าเซ็นทรัลนะครับ เหมือนคล้ายๆรังนกครับเขาเอาราก เอาเขาเรียกว่าเอาเถาวัลย์เนาะ มาทำเป็นเหมือนรังนกนะครับแล้วก็ข้างในก็จะเป็นหญ้าคานี่ครับ ไม่รู้ว่าเขาทำไปเพื่ออะไรนะครับ ไม่มีป้ายบอกนะครับว่าเอาไปทำอะไร อยู่หน้าเซ็นทรัลเนี่ยครับ ดูแปลกๆดีเหมือนกันนะ มันคืออีหยัง ดูน้ำตกครับน้ำตกหน้าเซ็นทรัลครับโอ้โหมีหลายชั้นมากเลยกี่ชั้นนะลองนับดู1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 12ชั้นนะครับ ถ้านับชั้นล่างด้วยก็13ชั้นนะครับนะชั้นล่างสุดเนี่ย โอ้ สูงมากเลยนะ ฟังเสียงน้ำตกเพลินกันเลย